สวัสดีครับ คลิปนี้คุณอยู่กับเจรันอีกครั้งนะครับ และคลิปนี้นะครับเป็นคลิป first impression นะครับ วิ่งครั้งแรกเนาะของรองเท้า Nike Alphafly สาม นะครับ ว่าสัมผัสแรกหลังจากมาวิ่งเนี่ยวันนี้วิ่งไปประมาณ สิบ โลเนาะว่า feel เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็วันนี้เนาะมีโอกาสได้ก็คือได้มาวันนี้ตอนกลางวันนะครับ แล้วก็เอามาลองเลยช่วงเย็นวันนี้เนาะว่าแบบ feeling เป็นยังไงบ้างครับ ก็สำหรับตัวนี้เนาะเรามาเริ่มกันที่ upper ของนี้ก่อน upper เนี่ยเป็น Atomknit สามจุดศูนย์ เนาะอย่างที่สเปคทุกคนรู้อยู่แล้วเอ่อ upper ให้การระบายอากาศที่ดีมาก เป็นหน้าผ้าที่โปร่งเอามากๆนะครับ แล้วก็เป็น upper ที่ให้ความกระชับในการสวมใส่ที่ค่อนข้างดีเลย เรียกได้ว่าแบบกระชับเหมือนแบบเราใส่ถุงเท้าไปเลยเนาะซึ่งเนื่องจากแบบทรงของ upper เนี่ยมีความเป็นแบบเป็น sock-like เนาะเป็นถุงเท้าเหมือนเราก็สวมเข้าไปเหมือนถุงเท้าเลย ให้การล็อกกระชับที่ดีมากๆนะครับ ทั้งในส่วนของ midfoot เอ่อปลายเท้าแล้วก็การล็อกข้อเท้าเนี่ยทำได้ดีเช่นกันนะครับ บริเวณข้อเท้าเนี่ยมีการบุนุ่มมาให้ด้วย ซึ่งถือว่าดีมากๆนะครับ ให้ความสบายในการสวมใส่ที่ค่อนข้างดีเลยเนาะในจุดนี้ แล้วก็ในส่วนของเชือกนะครับ เป็นเชือกแบบคล้ายๆตัวเอ่อ Vaporfly เนาะก็จะเป็นเชือกแบบมีหยักๆนิดนึงนะครับ ก็ให้การรัดกระชับที่โอเคเลยนะครับ แน่นไม่มีหลุดไม่มีอะไรเลยนะครับ เชือกตัวนี้โอเคมากๆ มีความยาวที่ผมว่าเหมาะสมนะครับ ไม่ได้ยาวมากหรือสั้นจนเกินไปเนาะกำลังดีเลยนะครับ มาต่อกันที่พื้น midsole ของเจ้า Nike Alphafly สาม นะครับ พื้น midsole ตัวนี้เนี่ยก็อย่างที่รู้กันเนาะว่าเป็นพื้น midsole คือเป็น Zoom X นะครับสองชั้นคั่นกลางด้วยแผ่น carbon fiber plate ที่มีความกว้างกว่าตัว Alphafly สอง นะครับ แล้วก็มี pod Air Zoom Unit มาให้ สอง pod นะครับ อยู่ช่วงบริเวณเอ่อปลายเท้าเนาะค่อนมาทาง midfoot นิดนึง ซึ่งถามว่าการตอบสนองของ midsole ของรองเท้าคู่นี้เป็นยังไงบ้าง ต้องยอมรับครับว่า รองเท้าคู่นี้เนี่ยมันไม่ใช่รองเท้าที่แบบทำมาเพื่อคนวิ่งเร็ววิ่งเร็วอย่างเดียวจริงนะครับ มันเป็นพื้น midsole ที่ผมรู้สึกว่าคุณวิ่งช้าคุณก็ enjoy กับรองเท้าคู่นี้ได้ เออ มันเป็น midsole ที่แบบ วิ่งช้าก็ยังมีแรงในการดีดส่งเราไปได้เรื่อยๆอยู่ แต่กระนั้นเมื่อเราวิ่งเร็ว มันก็เป็นพื้น midsole ที่ให้การตอบสนองที่ดีมากๆ ยิ่งถ้าใครแบบ วิ่งแล้วตบช่วง Air Unit เนี่ย ยิ่งทำเหมือนแบบแน่นอนรู้กันดีอยู่แล้วว่า Alphafly เนี่ยใครตบช่วง Air Unit เนี่ยเหมือนกดสูตร เออ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันว่ามันเหมือนกันกดสูตรเลยก็แบบลงตรง Air Unit ปุ๊บรองเท้าให้การตอบสนองทันทีและดีเอามากๆ ถามว่ามีความนุ่มนวลนุ่มสบายในการสวมใส่ไหม อย่างใส่เดินตอนนี้มีความนุ่มนวลนุ่มสบายเลย แต่พอใส่วิ่งเนี่ยจะเป็น feel character ที่นุ่มแต่มีความแน่นอยู่นะครับ นุ่มแน่นยิ่งตรงตรงช่วง AirPod เนี่ยจะรู้เลยว่าแบบพอเราลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะนุ่มนิดเดียวเลย แล้วเจอ AirPod ปุ๊บมันเด้งกลับทันที ซึ่งตรงเนี้ยโอ้ผมถือว่าการตอบสนองของพื้นรองเท้าทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็ในส่วนของการลงเท้าเนี่ยถามว่าลง เอ่อช่วงกลางเท้าได้ไหม ไม่ต้องไปลงช่วง AirPod ได้ไหม ก็ได้ผมว่ามันรุ่นนี้มันทำออกมาแล้วมันทำให้เราวิ่งง่ายกว่าเดิมเนาะมันไม่เหมือนตัว หนึ่ง กับตัว สอง ที่เราต้องลงแบบลงตรง AirPod เท่านั้น อันนี้เราไม่ต้องลงช่วง AirPod เป๊ะๆก็ได้ ก็ยังได้รับเอ่อประโยชน์จาก AirPod อยู่ถึงแม้จะไม่ได้เต็มที่เท่ากับการลงที่บริเวณ AirPod อย่างเต็มที่ก็ตามนะครับ ส่วนคู่นี้ผมไม่แนะนำให้ใครเอามาแล้วแบบใส่ลงส้นเท้าเนาะเพราะอย่างที่รู้ๆกันว่าส้นเท้าของรองเท้าคู่นี้เนี่ยมันไม่มียางนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเอาใส่ไปลงส้นเท้าเนี่ยมีโอกาสที่รองเท้าเนี่ยจะเกิดความเสียหาย แล้วก็อาจจะพังไวกว่าปกติ ได้นะครับ ในส่วนนี้ อ่ะต่อมาก็คือในส่วนของพื้นเอาโซเนาะที่บอกไปนะครับ ก็คือจะเป็นช่วงหน้าครับจะเป็นยาง ยางแบบปกตินี่แหละของ Nike นะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมถือว่าให้การเกาะยึดเกาะที่ค่อนข้างโอเคเลยในพื้นแห้ง พื้นเปียกยังไม่ได้มีโอกาสทดสอบนะครับ แล้วก็ในส่วนที่บอกไปเนาะว่าไอ้ตรงส้นเนี่ยมันไม่มียางรองรับนะครับ ใครลงส้นเนี่ยผม ไม่แนะนำให้ใช้คู่นี้ดีกว่า เพราะว่ามีโอกาสที่มันจะพังได้เร็วเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มียางเลยตรงส้นอาจจะเกิดการสึกได้ค่อนข้างง่ายเนาะเพราะโฟม ZoomX ก็รู้กันอยู่แล้วว่า สึกง่ายมากๆนะครับ ในส่วนนี้ต่อมาในเรื่องของ sizing ของรองเท้าคู่นี้ครับ แนะนำเลยว่าให้ใส่ตรงไซส์นะครับ ตรงไซส์ได้เลยไม่จำเป็นต้องเพิ่มนะครับ ถ้าเพิ่มเนี่ยผมส่วนตัวผมรู้สึกว่าถ้าเพิ่มไปเนี่ยอาจจะ อาจจะเอ่อกว้างเกินไป อาจจะเกิดอาการแบบหลวมๆได้นะครับ ในส่วนนี้ก็ไม่แนะนำให้เพิ่มไซส์ดีกว่าเนาะอืมใส่ตรงไซส์ไปเลยง่ายกว่า ก็โดยสรุปเนาะว่า feeling เอามาใส่วิ่งครั้งแรกเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเจ้า Nike Alphafly สาม ต้องยอมรับว่า Alphafly สาม เนี่ยเอ่อหลายคนเนาะอาจจะบอกว่ามันไม่เด้งเท่าหนึ่ง เอ่อมันเด้งกว่าสองมันไม่เด้งเท่าหนึ่งเออซึ่งก็ถามว่ามันเป็นอย่างนั้นไหมผมมันไม่เคยลองสองแต่ว่าหนึ่งอ่ะผมเคยลองเออซึ่งก็รู้สึกว่าเป็นประมาณนั้นแหละ ผมรู้สึกว่า Alphafly สาม มันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวกันระหว่างหนึ่งกับสองนะครับ เป็น Alphafly ที่ใส่ง่ายขึ้น เหมาะกับทุกๆคนมากขึ้น เอ่อสามารถวิ่งได้ทุกย่านความเร็ว ใครบอกว่าเอามาวิ่งต้องวิ่งเร็วเท่านั้นถึงจะใส่ได้ไม่จริงนะครับ ใส่วิ่งชิวๆก็ได้pace แบบ เจ็ดแปด ผมว่าใส่ได้ และรองเท้าให้การตอบสนองทุกย่านความเร็วจริงๆ เออซึ่งตรงนี้ผมถือว่าดีมาก แล้วก็แต่ว่าใครเอาจะเอามาแบบ recovery อันนี้ไม่ไม่ใช่เรื่องนะครับวันนี้มันไม่ใช่รองเท้า recovery เนาะมันเป็นรองเท้า racing อ่า ก็ต้องโน้ตไว้นะครับ ถึงจะบอกว่าใส่วิ่งช้าได้ แต่ว่าไม่ใช่ recovery นะอันนี้ เออแล้วก็ในส่วนของความมั่นคงของรองเท้าคู่นี้ก็ เป็นรองเท้าที่มีความมั่นคงที่ค่อนข้างสูงเลย อ่า แต่ว่าผมยังขอติดไว้นิดนึงว่าพอเวลาเดินเนี่ยผมยังรู้สึกแบบตรงเวลาเราเดินแล้วแบบลงส้นเนี่ยมันยังมีรู้สึกแบบเอียงๆนิดนึง อันนี้เดี๋ยวขอลองกันยาวๆก่อนว่าจะยังไงนะครับ แต่เวลาวิ่งเนี่ยลงช่วงแบบกลางเท้าปลายเท้าเนี่ยผมถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากนะครับ ในส่วนนี้ก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิป first impression วิ่งครั้งแรกคร่าวๆเนาะสำหรับเจ้า Alphafly สาม นะครับ ส่วนคลิป full review มาเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีเนาะว่าตอนนี้ติดหลายติดหลายคู่เลย เออ ก็เดี๋ยวมาแล้วก็จะรีบลงให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ขอไปทดสอบเพิ่มเติมอีกนิดนึงเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเจรันไว้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย